สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดแอร์ใน รถหัวลากนะครับ เป็นรถสแกนเนียนะครับคันนี้นะครับพวกของเพื่อนๆของรถคันนี้นะครับ ก็ติดกันไปวันนี้ก็ได้บอกแนะนำกันต่อมานะครับ แล้วก็พากันมาติดนะครับ เป็นสแกนเนียหัวลากนะครับคันนี้นะครับ ติดเป็นแอร์ซันรูฟนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ เป็นแอร์ขนาดเล็กนะครับ ลงกับช่องของซันรูฟ ของรถสแกนเนียได้อย่างพอดีนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งนะครับเก็บงานนะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบในเรื่องของ เรื่องน้ำนะครับ เรื่องฝนนะครับ ว่าจะมีน้ำรั่วลงไปในห้องโดยสารหรือไม่นะครับ ก็เลยต้องเอาสายยางมาฉีดนะครับ แบบที่เห็นนะครับ ฉีดจนรอบจน ดูแล้วให้แน่ใจว่านะครับ จากที่เราติดตั้งไป ไม่มีน้ำรั่วนะครับ ก็ทดสอบกันอยู่นานพักใหญ่นะครับ ด้านในก็อาจจะมีหยดลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขให้สมบูรณ์แบบ 100% นะครับ ก็ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เราเน้นในเรื่องของการติดตั้งเรื่องความเย็นและคุณภาพของการติดตั้งนะครับ เป็นสำคัญนะครับ สำหรับการติดตั้งแอร์ในชุดนี้นะครับ ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับ ก็คือ สำหรับรถบรรทุกก็ 16,500 บาทนะครับสำหรับแอร์ชุดนี้นะครับ ประหยัดปิกนิกแต่เรื่องความเย็นนะครับ ถือว่าเย็นไม่แพ้กับรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ความเย็นใกล้เคียงกันไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความเย็นนะครับสำหรับชุดนี้ สนใจเรื่องการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นซันรูฟรุ่นแปะผนัง หรือว่าเปลี่ยนคอมแอร์เดิมออกใส่คอมไฟฟ้าเข้าไปแทนก็โทรหาผมได้นะครับ 0658745459 ขอบคุณครับ